ขอต้อนรับสู่ นิทานพุทธภูมิ เรื่องเล่าแห่งปัญญา สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิทานพุทธภูมินะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวจากพุทธกาล บทสนทนาอันลึกซึ้ง ที่จะไขข้อข้องใจสำคัญสำหรับผู้ใฝ่ศึกษาธรรมะ นั่นคือ เหตุใดบางคนจึงจดจำธรรมะได้ง่ายดาย ในขณะที่บางคนกลับต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ครั้งหนึ่ง พระอานนท์พุทธอุปถากผู้ใกล้ชิด และมีความเลิศด้านพหูสูตร ได้ทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความสงสัยในเรื่องนี้ ซึ่งคำตอบที่ได้รับ ไม่เพียงแต่จะไขปริศนา แต่ยังเป็นกำลังใจสำคัญ ให้ผู้ที่กำลังเพียรพยายามทุกคน
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ได้เห็นพุทธบริษัททั้งหลาย บางรูปเพียงได้ฟังธรรมเพียงครั้งเดียว ก็สามารถจดจำได้อย่างแม่นยำ บางรูปกลับต้องฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่าจึงจะจดจำได้ ข้าพระองค์จึงใคร่กราบทูลถามว่า เหตุปัจจัยใดที่ทำให้ความสามารถในการจดจำธรรมะของแต่ละบุคคลแตกต่างกันไปพระเจ้าข้า
พระพุทธองค์ทรงสดับคำถามของพระอานนท์ แล้วทรงตรัสตอบด้วยพระเมตตาและพระปัญญาว่า ดูกระอานนท์ ความสามารถในการจดจำนั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หากแต่เป็นผลมาจากเหตุปัจจัยในอดีต และนิสัยเก่าที่สั่งสมมาแล้ว บุคคลที่สามารถจดจำธรรมะได้ง่ายนั้น เป็นเพราะในอดีตชาติ เขาเป็นผู้ที่ชอบฟังธรรม ชอบพิจารณาธรรม มีสติสัมปชัญญะในการใคร่ครวญ และได้เคยสั่งสมบุญที่เกื้อกูลต่อสติปัญญาไว้แล้ว เปรียบเสมือนบุรุษ ผู้คุ้นเคยกับการเดินทางบนถนนสายใด เมื่อเขาเดินทางอีกครั้ง ย่อมจดจำเส้นทางได้อย่างแม่นยำ ฉันใดก็ฉันนั้น ผู้ที่เคยสั่งสมนิสัยในการจดจำธรรมะไว้แล้ว เมื่อได้ฟังธรรมในปัจจุบัน ย่อมจดจำได้ง่ายฉันนั้น ส่วนบุคคลที่ยังจดจำได้ยากนั้น ก็เพราะยังไม่เคยได้สั่งสมเหตุปัจจัยเช่นนั้นมาก่อน แต่หากเขาหมั่นเพียร ฟังธรรมด้วยความตั้งใจ พิจารณาตามอย่างสม่ำเสมอ ก็ย่อมสามารถพัฒนาความสามารถในการจดจำให้เพิ่มขึ้นได้ เพราะความเพียรในปัจจุบัน ย่อมเป็นเหตุปัจจัยสำคัญในอนาคต จากพระดำรัสตอบของพระพุทธองค์ เราจะเห็นได้ว่า ความสามารถในการจดจำนั้นมิใช่พรสวรรค์ แต่เป็นผลจากนิสัยที่สั่งสมมาค่ะ ข้อคิดสำคัญที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้คือ แม้ในอดีตเราอาจจะยังไม่เคยสั่งสมนิสัยที่ดีในการจดจำไว้ แต่เราสามารถเริ่มต้นได้ในวันนี้ ด้วยการฟังธรรมอย่างมีสติ ใคร่ครวญอย่างสม่ำเสมอ เพราะทุกความเพียรในวันนี้ คือการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีให้แก่ตัวเราเองในวันข้างหน้าค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ หากทุกท่านได้รับประโยชน์และความสุขจากพอดแคสต์ธรรมะตอนนี้ ทางช่องนิทานพุทธภูมิ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมกันกดติดตาม กดถูกใจ และแบ่งปันคลิปนี้ออกไป เพื่อให้ธรรมะดีๆ ได้ส่งต่อไปถึงผู้คนอีกมากมาย และเป็นธรรมทานอันยิ่งใหญ่ร่วมกันนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่พระธรรมค่ะ